ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ห้องเวียงแก่น Channel ทุกท่าน ทุกสถานี ครับวันนี้มีคลิปสั้นๆมาให้ดู สูตรเลขสิบห้าแต้มเข้าอีกแล้ว ห้าเก้าหนึ่งนะครับเนี่ยห้าเก้าหนึ่งมันจะเข้าอย่างเงี้ยห้าเก้าหนึ่ง นะครับ สูตรสิบห้าแต้ม สิบห้าแต้มก็คืออย่างนี้นับตรงนี้นับยาวมาอย่างนี้ก็สิบห้าแต้ม เก้าสิบก็สิบห้าสูตรไม่มีค่า แปดกับสามก็สิบเอ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบห้า เจ็ด บวกสองก็เป็นเก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้าสูตรสิบห้าแต้ม มาลงอย่างนี้ก็สิบห้าลงอย่างนี้ก็สิบห้าลงอย่างนี้สิบห้าไปข้างๆก็สิบห้านะ แปดกับหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกห้าก็เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้า เจ็ดบวกสามก็เป็นสิบ บวกห้าก็เป็นสิบห้าสูตรสิบห้าแต้ม เก้า สิบสิบเอ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบห้า ขึ้นเนี่ยสิบห้าถ้าแยงมุมขยงมุมยังสิบห้าเลย สี่ สี่กับห้าก็เป็นเก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้าถ้าแยงขึ้นไปนี้ก็สิบห้าเหมือนกัน แปดบวกสองก็เป็นสิบห้า แปดบวกสองก็เป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้าอ่ะ มันเป็นตัวเลขมหัศจรรย์เนี่ยวาง นับแถวไหนก็ได้สิบห้าทั้งหมด อันนี้มันตลอดชีพเหมือนกันนะ บางทีบางทีมันก็เข้าตรงๆเลยสามเนี่ยอย่างงวดก่อนปีปีไหนน่ะ แปดหนึ่งหกหรือว่าหกหนึ่งแปดเนี่ยเข้าตรงๆแถวนี้เลย งวดที่ผ่านมาเก้าห้าหนึ่งก็เข้าอย่างนี้เลยเนี่ยเก้าห้าหนึ่งบางทีก็เก้า งวดนั้นมันมีเก้าศูนย์ห้าเนี่ยปี หกห้าหรือเปล่าเนี่ยเก้าศูนย์ห้าก็เข้าอย่างนี้เลยเนี่ย งวดนี้ งวดนี้เรามาพิจารณากัน <laughs> มาพิจารณากันนะครับ งวดนี้ถ้าเก้าห้าหนึ่งถ้าเก้านี่ลงสองแต้มก็จะเป็นเจ็ด หลักร้อยก็เป็นเจ็ด ถ้ามา หลัก สิบมาตัวเก่าก็จะเป็นเจ็ดห้าสามนะน่าสนใจนะเจ็ดห้าสามแถวนี้น่าสนใจมาก หรือจะเป็นห้าเจ็ดสามหลายสำนักเขาบอกว่าหลัก ร้อยเป็นห้าเนี่ย ก็จะเป็นห้าเจ็ดสาม ห้านี่ขึ้นสองแต้มก็เป็นเจ็ด เป็นไปได้ทั้งนั้นอันเก้าเนี่ยลงสองแต้มก็จะเป็น เจ็ดลงสองแต้มก็เป็นเจ็ด เป็นไปได้ทั้งนั้น หรือลงสองแต้มก็เป็นเจ็ดเจ็ดห้าสามมาที่ก่อนหรอหรือจะเป็นห้าเจ็ดสาม หลักร้อยลงสี่แต้ม หรือ เลขเก้าตัวนี้ ขึ้นสองแต้มก็จะเป็นสิบเอ็ด ก็อาจจะหนึ่งแปดสามห้าตัวนี้ขึ้นสามแต้มก็เป็นแปด หนึ่งตัวนี้ขึ้นสองแต้มก็เป็นสาม อาจจะเป็นหนึ่งแปดสามอย่าลืมนะครับ เล่นหนึ่งแปดสาม แล้วก็ห้า แปดสามแล้วก็ ห้าเจ็ดสามก็เจ็ดห้าสามแล้วเนี่ย ก็จะจิดูอยู่แค่นี้อันนี้คือคือว่า คือว่ามันเข้านะสูตรสิบห้าแต้มสูตรสิบห้าแต้มผมเคยลงไปแล้วนะ ไอคลิปเก่าๆเคยลงไปแล้ว ลองลองลองค้นดู ลองเลื่อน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 ขึ้นมาดูมันผมเคยลงไปให้แล้ว สูตรสิบห้าแต้มนะนับทางไหนก็ได้สิบห้าทั้งหมดเอานะครับแค่นี้มันแค่สี่นาทีเอาแค่นี้ขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าผมคิดค้นใหม่ๆมาใหม่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เอามาลงให้ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจากช่องเวียงแก่น Channel นะครับ ขอบคุณมากครับ